ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับ สี่สิบ หัวข้อการใช้กฎแรงดูดในคำสอนของ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา โอเคไหม นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆๆๆๆนะคะ มากขนาดไหนนะคะ ก็มากในส่วนที่นะคะจะทำให้เราเนี่ยได้รู้นะคะในความเป็นจริงของพลังงานชีวิตนะคะ และพลังงานชีวิตตรงนี้ที่เรารู้นะคะ จะทำให้นะคะเราใช้กฎแรงดูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อ่ะ แบตเตอรี่เริ่มดาว โอเคไหม มาละ นะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ หัวข้อสั้นมาก แต่เป็นเรื่องที่ ชัดเจนนะคะ สั้นมากแต่เป็นเรื่องที่ชัดเจน และเป็นเรื่องที่นะคะ สื่อสารออกจากใจ เป็นเรื่องราวที่ดอกเตอร์โจก็นำออกมาจากใจ และก็ถ่ายทอดให้พวกเรา จนเป็นโทที่สัมผัสได้กับเรื่องหัวข้อนี้นะคะ มาดูนะคะว่าหัวข้อในวันนี้สั้นนะคะ แต่ทำไมได้ใจความมากมายเหลือเกิน ได้ในเรื่องกระแสความรู้สึกที่มโนจีจี้นะคะ ได้รับจากดอกเตอร์โจดิสเพนซาที่อยากจะบอกกับชาวโลกนะคะ ว่า สสารมีจิตใจ และจิตใจเป็นสสาร คำว่าสสารในที่นี้นะคะ เราเรียนมา ก็คือคนสัตว์สิ่งของ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสสารพูดแล้วขนลุกเลยนะ ก็นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีจิตใจหมด หลังๆเนี่ยนะคะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะทำไมเรียกน้องนะคะ สินค้าเขาเรียกว่าน้อง เขาสร้างความสัมพันธ์กับสินค้าที่เขาขายนะคะ เพราะนี่คือเขารู้ว่าสินค้าเขามีจิตใจ มีจิตวิญญาณ นะคะ แล้วมันก็ตรงกับที่ดอกเตอร์โจนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานวิจัยทั้งด้านพลังงานและวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ ครบรอบด้านมีผลงานที่ชัดเจนก็ยืนยันในหนังสือของเขาว่านะคะสสารมีจิตใจและจิตใจ เป็นสสาร เรียบง่ายแต่ตรงประเด็นนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบให้ทุกคนได้นะคะ เข้าสื่อถึงความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง ตัวเราก็คือสสารที่รวมตัวกันนะคะ เป็นจำนวนมากมายกว่าเป็นร้อยล้านเซลล์นะคะ ในจำนวนหนึ่งร้อยล้านเซลล์นะคะ ที่มันเป็นเซลล์เนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับเซลล์ของนะคะ สิ่งของเข้าของต่างๆนะคะ ทั้งหมดเลย ก็คือทั้งคนสัตว์สิ่งสองสิ่งของเนี่ยมีอยู่มีอยู่ปีที่แล้ว Mentology ก็มีคำนะคะที่ผุดออกมา แล้วเป็นคำที่ Mentology ใช้นะคะเป็นวลีเด็ดนะคะจากตัวเองเนี่ยก็คือสสารสื่อสารสู่สสารดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นค่าสิ่งใดในสิ่งที่คุณมีนะคะแล้วคุณแสดงออกถึงซึ่งความรักการเคารพการทนุถนอมเห็นคุณค่า คุณรู้ไหมสิ่งเหล่านี้เขาจะไปสื่อสารนะคะในสิ่งที่นะคะเป็นชั้นในพลังงานให้บรรดาข้าวของสิ่งของนั้นน่ะเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะใครก็ตามที่สำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูต่อสิ่งของที่คุณมีคุณจะมีเพิ่มขึ้นนี่ก็คือตรงกับคำที่ท่านวอเรส ดีวัตเทนได้เขียนหนังสือวิทยาศาสตร์แห่งความมั่งคั่งไว้นะคะดรโจให้ข้อความในส่วนของตรงนี้นะคะไม่ได้เยอะมากมายนักการตีความจึงเรียบง่ายแต่เป็นเธอที่จะโยงไปเรื่องราวของนะคะสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าทำไมฉันยังขาดแคลนอยู่นะคะคุณจงพลิกกลับไปสำนึกรู้คุณกับข้าวของสิ่งของที่อยู่รายล้อมตัวคุณก่อน เมื่อคุณรู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีคุณจะมีในสิ่งใหม่ที่เพิ่มพูนเข้ามานี่คือท่านวอลเลซพูดนะคะเขียนในหนังสือแล้วนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้ค่าอะไรเลยคุณไม่เคยซาบซึ้งกตัญญูสำนึกรู้คุณอะไรเลยสิ่งที่คุณมีน้อยนิดก็จะถูกริบคืนเข้าใจไหมคะคุณอย่าคิดนะคะว่าการใช้ชีวิตนะคะของของการที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการกระทำจากคุณเท่านั้นแต่แท้ที่จริงแล้วเบื้องหลังของการที่คุณจะมีอยู่มีกินมีใช้นะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่ มีพลังงานลับๆอยู่เบื้องหลังคุณนะคะคอยสนับสนุนทุกความปรารถนาของคุณต่างหากเล่านี่คือเป็นเรื่องราวที่เราต้องรู้และเราต้องรู้ตื่นรู้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพียงตัวเดียวเอ่อเดียวตัวคนเดียวตามลำพัง นะคะเอ่อมีแพทย์หญิงปูเป้นะคะเภสัชกรเภสัชกรหญิงปูเป้นะคะได้ทำคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องจิตวิญญาณของคุณน่ะเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มากมีเอ่อมีเป็นของขวัญอะจิตวิญญาณนี้คือเป็นของขวัญของโลกนะคะเมื่อคุณเข้าสู่ในเรื่องเรื่องราวของจิตดั้งเดิมที่คุณลงมาเกิดนะคะนั่นก็คือคุณมาเพื่อส่งความรักความเมตตาให้กับโลกนี้สร้างแต่พลังงานดีๆเพื่อยกระดับมิติพลังงานให้เกิดความสุขนะคะต่อเอ่อมวลรวมของผู้ที่เป็นเพื่อนมนุษย์และก็สนามพลังงานนี้นะคะแต่เมื่อไหร่นะคะ ในในเรื่องของคำอธิบายเนาะเดี๋ยวเมนทอโลจีให้คุณจินตนาการตามนะหนึ่งดวงจิตของคุณลงมานี่คือความบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่แต่คุณไม่ได้มาดวงจิตเดียวคุณจะมีในเรื่องราวของผู้พิทักษ์ดวงจิตคุณนะคะมาในแบบที่เป็นผู้รู้พี่เลี้ยงหรือครูบาอาจารย์นะคะทั้งหมดเนี่ยคอยตามคอยปกป้องนะคะเป็นชั้นที่ชั้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อนะคะเพราะเขาเอ่อครูรู้ครูบาอาจารย์เนี่ยจะรู้ดีว่านะคะสนามพลังงานโลกเนี่ยเป็นบททดสอบที่เอ่อที่ที่สุดยอดของคนที่จะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะดังนั้นนี่เป็นเรื่องราวของคุณสมบัติของทุกคนนะคะที่คุณไม่ได้ลงมาแค่นะคะจุติแค่หนึ่งดวงจิตนะคะหนึ่งดวงจิตของคุณกลายเป็นว่าจะมี higher self มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายคอยปกปักพิทักษ์รักษาเพื่อที่จะนะคะปกป้องของขวัญนะคะที่ ชั้นเยี่ยมที่สุดของโลกเนี่ยนะคะที่ลงมาเกิดเนี่ยเมื่อไหร่ที่ที่คุณตื่นตื่นรู้เนี่ยศักยภาพนะคะของการเป็นผู้สร้างของคุณเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเองและโลกเนี่ยนะคะศรีวิไลมากขึ้นและนี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่คุณต้องต้องรู้ว่านี่คือภารกิจและหน้าที่นะคะส่วนนะคะเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ตื่นรู้นะคะ ชั้นดวงจิตที่อยู่วงในของคุณนี่คือตัวของคุณนะคะชั้นของการที่ปกปักรักษาคุณจากนะคะครูครูอาจารย์นะคะผู้รู้ผู้ผู้ผู้รู้ที่มาคอยพิทักษ์นะคะเทวทูตเทวดาทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะคอยคุ้มครองคุ้มครองในเรื่องจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณไว้และทีนี้เนี่ยนะคะเมื่อเอ่อเมื่อคุณเนี่ยยังไม่ตื่นรู้เนี่ยนะคะคุณก็จะส่งในเรื่องของพลังงานลบๆร้ายๆเนี่ยนะคะเข้าไปในส่วนของจิตวิญญาณข้างในนะข้างในในชีวิตของคุณนะคะมันไปแปดเปื้อนทำให้นะคะข้างในของคุณเนี่ยไม่สามารถส่องแสงนะคะประกายออกมาเพื่อที่จะไปสั่นสะเทือนในเรื่องราวดีๆให้กับคุณแต่ในทางตรงข้ามกลับกลายเป็นนะคะคุณเนี่ยสั่นสะเทือนเฉพาะเรื่องที่เป็นพลังลบนะคะพลังร้ายๆดังนั้นเนี่ยนี่คือวิถีชีวิตที่เอ่อเราไม่ตื่นรู้กันเยอะแยะมากมายมาไม่รู้นะคะนับไม่ถ้วนอะนะคะดังนั้นเนี่ยสนามพลังงานโลกเนี่ยมันจึงวิกฤตมันจึงวิกฤตมันจึงมีเหตุการณ์โน่นนั่นนี่นะคะจะทำให้เกิดข่าวนะคะพายุบ้างทอร์นาโดบ้างภูเขาไฟบ้างน้ำท่วมบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพลังงานมวลรวมนะที่ทำให้เกิดสภาวะธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเพราะเราก็คือนะตัวแปรหลักของธรรมชาติ นะธรรมชาติก็เกิดผลกระทบจากการที่นะคะเราใช้คลื่นพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของเราทำให้เกิดนะคะความหนาแน่นในพลังงานด้านไม่ดีเมื่อนะคะคุณใส่พลังงานด้านไม่ดี นะคะให้กับสนามพลังโลกพลังงานโลกอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณใช้ชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดอายุไขเนี่ยพลังงานมันขับเคลื่อนตลอดวินาทีนะคะตลอดเวลาเลยดังนั้นถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนในพลังงานด้านบวกแล้วก็สื่อสารกับนะคะ ผู้ที่เป็นเทพพิทักษ์ของคุณเองเทวทูตนะคะหรือครูลูกครูบาอาจารย์เพื่อที่จะต้องการให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะมีในเรื่องราวของการนำนะคะดวงจิตที่ยิ่งใหญ่ของคุณมาสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของการที่นะคะใช้ชีวิตในขั้วตรงข้ามที่เรียกว่าปัญหาและวิกฤตอะไรต่างๆแล้วเมื่อมีปัญหาวิกฤตมันก็กระทบกระเทือนกับคุณโดยตรงที่คุณไม่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ในการตื่นรู้นะคะแล้วคำว่าสสารเนี่ยนะคะก็คือจิตใจจิตใจก็คือสสารมันก็เป็นการบ่งชัดนะคะว่าทุกเซลล์ทุกอณูของคุณมีจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องราวที่นะคะดรโจกำลังบอกว่าถ้าคุณอยากจะดึงนะคะผลลัพธ์ในชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จกับการใช้กฎแรงดูดคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองคือนะคะจิตวิญญาณและก็นะคะข้าวของต่างๆเขาก็มีจิตใจถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสื่อสารด้วยพลังงานของจิตใจและจิตวิญญาณมันจะไปดึงดูดกันได้ เนื้อของอย่างนี่คือสิ่งที่นะคะเราเอ่อมันทที่แกะรอยและตีโจทย์เพื่อที่จะเอาองค์ความรู้อื่นๆนะคะมาตีโจทย์กับนะคะสิ่งที่ดรโจดิเพนซ่าสอนเราจะได้เห็นภาพได้ง่ายๆว่าถ้าคุณจะใช้กฎแรงดูดคุณจะต้องใช้อย่างไรไม่ได้ใช้สมองนะคะสมองคุณอ่ะเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับกายภาพคุณและเขาไม่ใช่จิตวิญญาณ สภาวะของสมอง เป็นเรื่องราวของสสารระดับกายภาพนะคะแต่ถ้าคุณจะสั่นสะเทือนให้ได้ผลมากๆคุณต้องใช้จิตใจจิตวิญญาณในการสื่อสารกับสสารที่คุณปรารถนานอกตัวคุณนะคะได้โดยแรกเริ่มเดิมทีคุณจะต้องนะคะใช้จิตวิญญาณของคุณสั่นสะเทือนในความรู้สึกและสั่นสะเทือนสื่อสารกับสสารที่อยู่ในตัวคุณ ให้เรียบร้อยให้เป็นหนึ่งเดียวไม่ต้องทะเลาะกันคือคุยกับตัวเองให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะว่าต้องฉันต้องการชีวิตในแบบไหนให้ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะได้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวและไปดึงในสิ่งที่ต้องการเข้ามานะคะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้ว่าเงินก็คือสสารและวันนี้ถ้าคุณยังขาดแคลนเรื่องการเงินนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือนะคะอยู่ในสภาพที่ต้องการให้การเงินของคุณ เข้ามาหาคุณอย่างคล่องตัวในแบบที่นะคะมั่งคั่งเหลือเฟือคุณจะต้องนะคะเข้าใจว่าคุณจะต้องสื่อสารนะแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางด้านการเงินในทางด้านดีแล้ววันนี้คุณขอบคุณเงินที่คุณมีหรือเงินที่คุณเคยได้หรือยัง วันนี้การขอบคุณเงินที่คุณมีไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนที่คุณต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นนะคะ คุณจะต้องมีการขอบคุณรู้คุณค่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าคุณทุกบาททุกสตางค์มันมีคุณค่าและมันจะสั่นสะเทือน เมื่อคุณรู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีนะคะพลังงานนะคะที่มีจิตวิญญาณสสารที่มีจิตวิญญาณเขาจะไปสื่อสารนะคะกับสสารแบบเดียวกันให้มาหาคุณอีกในทำนองที่ว่ามาสิมาสิเนี่ยนะคะตัวคุณเองนะคะหรือที่เรียกว่าคุณบีนะคะคุณบีคนนี้เนี่ยเขาขอบคุณฉันนะฉันเป็นเงินฉันไม่อยู่ในกระเป๋าเขาเขาขอบคุณฉันฉันน่ะรู้สึกดีใจจังเลยที่เขาเห็นคุณค่าในความเป็นเงินของฉันและนะคะฉันคิดว่าเธอก็ควรจะมาอยู่ในกระเป๋าเงินกับคุณบีนะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณมาอยู่ในกระเป๋าเงินกับคุณบีคุณเธอก็จะได้รับการขอบคุณและนะคะบรรดาของคลื่นพลังงานและสสารต่างๆเขาต้องการการขอบคุณการรู้คุณค่าของคุณเมื่อคุณรู้คุณค่าของเงินเขาจะรู้เงินก็จะหลั่งไหลมาหาคุณและเมื่อไหร่ที่คุณรู้คุณค่าของเงินการใช้เงินของคุณก็จะเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์เข้าใจไหมคะจะเป็นในเรื่องราวของการที่ไม่จับจ่ายใช้สอยแบบสิ้นเปลืองโดยที่ไม่มีนะคะเหตุผลและไม่มีความปรารถนาดีกับการใช้จ่ายเงินตรงนั้นเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่เราต้องฝึกนะคะและเข้าใจในเรื่องราวกฎแรงดูดว่าจะไปดึงนะคะในเรื่องราวสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมาอย่างไรจากความที่เรามีความซาบซึ้งกับในเรื่องราวชีวิตและซาบซึ้งกับข้าวของสิ่งของต่างๆให้เสมือนว่าเรากับสิ่งของนั้นก็เป็นพลังงานสสารที่มีจิตวิญญาณแบบเดียวกันคุณจะได้ต้องไม่แยกเขาแยกเราแยกเราแยกกอว่าฉันคือนะคะมนุษย์สัตว์ประเสริฐนะคะแต่เราไม่รู้ว่าคำว่าสัตว์ประเสริฐเราต้องทำอย่างไรก็เข้ามาสู่ในความรักความเมตตามีความเผื่อแผ่ไปยังนะคะจิตวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ในสสารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสัตว์และสิ่งของนั่นเองค่ะฝากไว้ให้คิดนะพรุ่งนี้เรามาตามใน อี พี ที่นะคะยิ่งใหญ่ของ ดอกเตอร์โจ ดิ ดิเพนซ่าต่อไปวันนี้บอกเลยว่ามาสั้นกระชับแต่ตีความหมายแล้วมันลึกซึ้งเกินใจกันเหลือเกินนะคะขอให้ทุกคนโชคดีอ่ะกดไลค์กดแชร์นะแบ่งปันนะคะเพราะบอกเลยว่านี่คือเรื่องความสำคัญในเรื่องราวของการใช้กฎแรงลง <laughs> แรงดึงดูดในแบบที่ถึง ต้นขั้วของหัวใจการใช้พลังนี้เลยค่ะขอให้โชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ